สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ Hello everyone นะครับ Welcome back once again นะครับ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ก็คืออยากจะมาทำ reaction เป็นเพลงจากทางสปปลาวครับผม อ่า เพราะว่าตอนนั้นก็ทำอ่าเริ่มต้นของช่วงเริ่มต้นของช่อง The Difference เองนะฮะ ก็ทำเป็น reaction นะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาอ่าไปดูเพลงนะครับจากทางฝั่งสปปลาวเนาะว่าอ่าเขามีเพลงฮิตๆมาเยอะมากครับช่วงหลังนะครับผมก็ได้ติดตามอยู่เป็นประจำเนาะเดี๋ยววันนี้อ่าปฏิไปไปเจอเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะอ่าติดหูนะฮะชื่อเพลงว่าต้นทุนชีวิตต่างกันนะฮะอ่าของวง S T S เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็อ่าเพลงนี้ก็ปล่อยเมื่อวันที่ สี่อ่าตุลา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีที่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าเพลงนี้จะฮิตแค่ไหนนะครับเอ่อยอดเพลงนี้ครับ โอ้โห มากกว่า ยี่สิบแปด ล้าน เดี๋ยวไปดูกันนะว่าผมยังไม่เคยดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าเพลงนี้จะเพราะแค่ไหนครับผมเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะฮะอืมอื้อหือดนตรีเพราะมากครับ ดนตรีเพราะมากเลย
แม้นดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้นร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องหลอนหูแม้นดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้นร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องหลอนหูอย่าไปสนอย่าไปคิดกับคำเว่าคนเหล่านั้นต้นทุนชีวิตของคนเฮามันต่างกันอนาคตยังยาวไกลอุปสรรคต้องฝ่าฟัน
อือหือ เพราะดีนะครับ ต้นทุนชีวิตต่างกัน ครับ
ถึงบ่แม่นในวันนี้ก็คงต้องมีในสักวันบ่มีไผที่จะเก่งในวันแรกที่ได้เกิดชีวิตนี้ต้องได้ลองต้องได้เห็นต้องได้เปิด
ใช่ใช่ครับไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด
มีเรื่องราวอีกหลากหลายมีทั้งชายมีทั้งเกิร์ลทุกๆอย่างมีความหมายบ่เข้าใจให้ไปเสิร์ชบางคนบ่เข้าใจและเบิ่งตัวคอยเป็นสิ่งแปดเรื่องราวที่ผ่านมาโศกสตาวลีแซดกฎระเบียบกติกาเมื่อถึงเวลาก็ต้องแหกมันสิหนักเพียงหนักหนาเมื่อถึงเวลาก็ต้องแบกถ้าเจ็บป่วยไข้ให้กินยาและใช้เวลาเดียวก็หายทุกสิ่งอย่างที่ได้มาเมื่อถึงเวลาก็สลาย
มันเหมือนเป็นคำสอนอะไรสักอย่างนะฮะ
ถึงจะรวยจนล้นฟ้าเมื่อถึงเวลาก็ต้องตาย ໃຊ້ຊີວິດໃຫ້ມີຄ່າ ແລະເຈີດຈາມີຄວາມ ໝາຍ เห็นดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่
ใช้ชีวิตให้มีค่าแล้วก็ ทำทุกอย่างให้
ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแฮงบ่มีแม่แฮงที่จะสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องร้อนหูแม้นดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแฮงบ่มีแม่แฮงที่จะสู้
มีมุมแบบเศร้าๆนิดหนึ่งนะฮะในใน ใน เอ็มวี
ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องร้อนหู บางคนก็บูลลี่ในสิ่งที่ข้อยกำลังทำนั่นมึงฮ้องเพลงหรือว่ามึงแรปหรือว่าตัวมึงกำลังลำ
อือฮึ
บางครั้งก็ใส่คำเก่าให้คนฟังนั้นได้จำ บางคนก็บ่มักแต่โตข้อยก็ต้องทำ อดีตเป็นจังใดก็ให้มันผ่านมันไปก่อน ตอนที่เฮียนสันมอปลายมีแต่นอนแล้วก็นอนบ่ได้ฟังอธิบายเมื่อถึงเวลาก็พักผ่อน
อดีตยังไงก็ผ่านไปก่อน
ความรู้ข้อยบ่หลายแต่สามารถแต่งเป็นกลอน Someone still don't like what they are doing now.
เอ้ามีเป็นภาคอังกฤษ
My house is outside not it in of the town.
อีกนะครับผม Someone still do like นะครับบอกกับช่องของเรานะฮะที่
I don't want to fight anyone. I'm from Laos.
ที่ทำเกี่ยวกับสอนภาษาอังกฤษด้วยเนาะ
Somewhat of Thailand listen song of the Lao.
เดี๋ยวเราไป ดูว่าเพลงใน เอ็ม วีมัน
ทุกคนต้องเคยผ่านคำดูถูกคนเว้าขวัญมีคนมักมีคนชม
มีความหมายยังไงไม่เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะเอามาให้เป็นไทยๆแล้วกันเนาะ ก็เพราะดีนะฮะแล้วก็เป็นคำที่ล้อกันไปนะฮะ
แล้วก็ต้องมีคนสั่ง สิ่งที่เฮาเคยผิดพลาดเก็บมาเป็นแห่งผลักดัน สิ่งที่เฮาควรดูแลก็คือพ่อแม่อยู่ทางหลัง
อือหือ
จะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแฮงบ่มีแฮงที่จะสู้
คนที่สำคัญคือพ่อแม่เขาอยู่ข้างหลังนะฮะ
ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องร้อน
โอ้โห เอ็มวีเอ็ม วีเพลงเหมาะกับเพลงนี้นะฮะแบบบอกบรรยากาศและการแต่งตัวด้วยเนาะ ต้นทุนชีวิตต่างกันนะฮะ โอ้โหจบไปเรียบร้อยครับผมทุกคนจบไปเรียบร้อยนะฮะ ผมได้อะไรจากเพลงนี้นะผมก็คือมุมมองนะครับได้มุมมองของชีวิตแต่ละคนนะไม่มันต่างกันจริงๆนะฮะ หลายคนต้นทุนชีวิตมันต่างกันจริงๆนะฮะเพลงนี้ก็ให้ให้เป็นแนวคิด เล็กๆที่ที่ที่ได้นะครับแล้วก็แบบให้แนวแบบ ให้กำลังใจ อ่าสำหรับคนที่แบบว่ามีต้นทุนที่น้อยมีต้นทุนที่แบบว่า ไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิดอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับเพลงนี้ก็ ผมชอบนะครับชอบดนตรีแล้วก็ดนตรีมัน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  มันซิงค์อีกแบบนึงก็คือแบบอ่ามันจะมีพวกอ่าบีทพวกอะไรมาแบบช่วยค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ส่วนใน เอ็ม วี เพลงนี้ก็จะเป็นอ่าเฉพาะอ่า พระเอกคนเดียวนะฮะก็คือนักร้องเองเนาะ อ่าซึ่งผมก็ยังไม่เคยดูวงนี้เหมือนกันนะฮะเพิ่งดูเป็นครั้งแรกนะครับก็ ชอบนะครับผมชอบเพราะว่าปกติก็ชอบเพลงลาวอยู่แล้วนะครับ อ่าเพลงทางโซนปลายแล้วฟังแล้วสบายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่ที่ติดตามกันทางทางช่อง The Difference เองนะครับผมได้ไม่ได้ไม่ได้มาทำ reaction นานมากนะครับผมแล้วก็มีอ่า เอฟ ซี ทางสปปลาวนะครับ เมื่อก่อนเคยทำ reaction แล้วก็ขอเพลงมาบางส่วนนะครับสำหรับใครที่ใครมาเห็นเพลงนี้ก็อยากให้ผมไปอ่าไปอ่าไปทำ reaction เพลงไหนก็ขอมาได้ครับผมอาจจะวันช่วงหลังก็จะกลับมาทำ reaction เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนคอนเทนต์หลักเราก็จะยังเป็นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าติดตามทางการเรียนภาษาอังกฤษก็อย่าลืมติดตามช่อง The Difference เองด้วยนะครับผมอ่ะก็ for today นะฮะ I just I'm so glad that I'm I'm come back uh, to make a reaction again on the uh, Lao song. It's so popular and so I get a lot of idea from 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 the song. So that is the good thing that uh, if we do something, you know, so in this song said like uh, you have to follow your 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 heart and then you do do that and then don't just let it down from uh, yourself. Okay, that is the the idea that I have get I have got from this song. Okay, thank you so much for the uh, for the song uh, ต้นทุนชีวิต uh, by S T S อ่ะ seventy-three นะครับ โอเค thank you for now and thank you for everyone who watching my channel ครับ บ๊ายบาย.